รถจะพัง ครับ ไหนวะมันให้ลองที่ไหนวะหน้าเวทีหรือหน้าทีซีวะ สัตว์เอ้ยมีแต่ผู้หญิง เอาหน้าทีซีเก่า โอ้ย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  อุ้ยคันนู้นไอ้เชี่ยมาละ ขอลองรถหน่อยครับ เชี่ย สัตว์ กูเหี้ยทางซ้าย สัตว์ เอ้า เอ้า อุ้ย ไอ้เหี้ย ทีซีแอดมินครับขอลองรถหน่อยดิ
รถยังลองไม่ได้ครับลุง
ทำไมอ่ะ
มันยังไม่สมบูรณ์ครับ
โอ้โหแล้วเมื่อไหร่จะสมบูรณ์นะ
น่าจะ
มึงเอามาลงเดี๋ยวมึงไม่ทำให้มันสมบูรณ์เนี่ยนะ โอ้ สัตว์เอ้ย เชี่ยนั่งซ้าย GT 2 RS เชี่ย แล้วมีคันไหนลองได้บ้างครับ คันแดงลองได้ไหม
ยังลองไม่ได้เลยครับผม ทั้งสองคันแล้วครับ
โอ้ แล้วตอนไหนอะตอนไหนอะตอนไหนลองได้อะ
เดี๋ยวเขาจะประกาศอีกทีหนึ่งครับ
นานไหม
อันนี้ไม่ทราบเลยครับ
โอเคตอบได้ดีแอดมิน ขอบคุณไทยด้วยนะครับ แอดมินครับ
ว่าไงครับ
มีเปิดโหวตกาชาไหมครับ
เดี๋ยวตรวจกาชา มันหมายถึงยังไงครับ
ใช่ผมเคยพูดไว้นานแล้วว่าถ้าผมจะเติมได้หรือเติมไม่ได้ให้คนในเมืองเป็นคนตัดสินอะ ยังไม่ได้ทำวิธีนี้เลยอะ
แล้วก็คือลุงจะให้ทำให้ใช่ไหมครับอย่างนี้
ได้ไหมครับ
ปรึกษาไม่คงแป๊บนึง
สัตว์เอ้ยถ้าคนไม่ให้กูเติมเลยเชี่ยเลยนะสัตว์ <laughs> นั่งงอยมึงไหวตาแตกเลยนะเหี้ยเอ้ย ไอ้สัตว์ เหี้ย กูร้องไห้อ่ะไอ้สัตว์ เหี้ยไฟดับแน่เลยสัตว์ เฮ้ยทำไมมึงหัวโล้นอ่ะ
อะไรครับ
ทำไมมึงหัวโล้นกันอ่ะ
ผม โดน BBC ไป40ใบครับ
<laughs>
ผมแพ้กุฏิสองครับลุง
มึงคือกุฏิสามเหรอ
ใช่ครับใช่
<laughs> เดี๋ยวกูจะทำให้เอซหัวโล้นแบบพวกมึงไม่ต้องกลัว
เฮ้ยจัดไปครับลุง
ไม่ได้เติมนานจัด500,000พ่อมึงอะไอ้เหี้ยเงินกูหมดแล้วไอ้สัตว์ กูไปเติม SD 500,000วินเทจอีกไอ้เหี้ยวินเทจกูโดนไปเท่าไหร่ ต้องเปิด donate แล้วแหละไอ้สัตว์ งบอะผมมีงบอะ150,000ไม่เกิน200,000 ขายรถเติมมึงซื้อกูไปล่ะเอาไหม แบ็คลาเลนผมขาย27 ล้าน34ผมขาย16 ล้านเอาไหมล่ะ ถ้ามึงซื้อกูเติมให้มึงเลย เติมล้านเดียวนะ GT ขายไปแล้ว GT ผมขายโคตรถูกเลยรู้ไหม GT ผมขายไปเท่าไหร่ผมขายไป5 ล้าน6 ล้านเองผมขายไป5 ล้าน GT อ่ะแต่งเต็มเครื่อง RB 26ขับ4ผมขายไป5 ล้านอ่ะ ไม่รู้เขาจะไปทำต่อเท่าไหร่นะแต่กำไรแน่นอนใช่ผมขายไป5 ล้าน GT ไม่อยู่แล้ว GT ผมขายไปแล้วครับ3 4 14 ล้านจบไปเลยก็เฮียไม่เอา14 ล้านนี่คือมึงเอาของแต่งกูฟรีเลยอะ ของแต่งผมก็สูงจัดแล้ว ผ่อนได้อยู่แล้วมันผ่อนได้อยู่แล้วเอาไหมล่ะ ผมขายจริงนะไม่ได้พูดเล่นนะขายจริงนะ ขายจริง GT ผมถอดของไป GTR ไงครับ แต่ถอดไปบางส่วนไม่ได้ถอดเยอะตอนแรกว่าจะถอดเครื่องไปแต่เครื่องอะตัวเลขเดิมๆของมันอะมันไม่ตรงกันไงสมมติถ้าผมถอดเครื่อง GT ไปใส่เครื่อง GTR อย่างเงี้ย เครื่องของเลขอะมันจะไม่ตรงกับเครื่องเก่ามันจะไม่ตรงกับเพจรถ ที่ติดรถมาผมก็เลยต้องทำ GTR ใหม่เครื่องใหม่ ผมโดนเป็นล้านอะเครื่องใหม่อะ โดนไปล้านกว่า เฮ้ย34ผมไม่มีอาการพังแล้ว34ผมไม่มีอาการเสียแล้วตอนเนี้ยครบ ผมเหยียบแบบไม่สนโลกเลยอ่ะ34อ่ะผมขับบางคนขับ GTR BNR ใช่ปะเขาจะไม่ซัดกันผมมาถึงออกจากบ้านอ่ะผมซัดก่อนเลยอ่ะผมไม่รอให้เครื่องมันบอมหรือว่าอะไรเลยไม่มีปัญหาพังด้วย เพราะว่าผมซัดมาผมทำรถมามัน100 600ม้าไงแต่ว่าเครื่องมันรองรับได้1,000ม้าอย่างเงี้ยผมทำกันเหนียวเหนียวนึบไว้ก่อนเลยอ่ะ เมื่อวานนี้ผมเจอตำรวจด้วยเมื่อวานนี้เชี่ยแม่งดักทางโค้งทางด่วนอะลงทางด่วนมามึงเจอตำรวจอะ ทางไปรามอินทราผมเจออะตำรวจแม่งดักทางโค้งอย่างเฮี้ยให้กูเป่าแอลกอฮอล์รถผมอะไอ้แม็กลาเรนอะ มันไม่มีทะเบียนอยู่ข้างหน้าไงแล้วมันยังใส่ป้ายแดงอยู่มันมีป้ายขาวนะแต่ว่ามันยังมีป้ายผมยังใส่ป้ายแดงอยู่ แล้วทะเบียนด้านหน้ามันไม่มีเดียตำรวจมันไม่ล่อผม500อะแล้วก็ใบขับขี่ขาดจนหมดแล้วจนต่อไม่ได้แล้วครับ ต้องไปทำใหม่ สัตว์สองกระทงเลยเนี่ยใบขับขี่ขาด ไอ้เหี้ยทางโค้งอ่ะไอ้สัตว์อย่างเหี้ยวนวนวนมาใช่ปะ ลงจากทางด่วนวนแล้วรอบนึงแบบ เจอเลยอ่ะเจอด่านผมมาดูใน GPS ละเหี้ยอะไรแดงๆวะไอ้สัตว์ตำรวจ 100% ผมมันไม่ได้มอง GPS ไงพอคือแม็กลาเรนอ่ะเหี้ยอย่างหนึ่งรู้ไหมเพราะอะไร ผมจะเล่าให้ฟังแม็กลาเรนเป็นรถที่ มันไม่ได้เกี่ยวที่รถนะมันเกี่ยวที่ผมติดฟิล์มผมติดฟิล์มหนาเตอะหนาเตอะ Easy Pass ก็ต้องยกมือออกจากกระจก34ผมก็ติดฟิล์มเดียวกันนะ มันคือมันมองไม่เห็นเข้ามาข้างใน 100% อ่ะแล้วคือผมเข้าไปในเข้า34ไม่เป็นไว้34มันเหมือนมันมีรูที่มันออกเยอะไงสัญญาณยังเข้าได้แต่แม็กลาเรนมันไม่มีรูเหี้ยอะไรเลยแล้วแบบเข้าไปนั่งแม็กลาเรนอ่ะ GPS ผมเปิดไม่ได้พอผมจะเปิดทีผมต้องเปิดหน้าต่างอ่ะ เปิด GPS อ่ะผมต้องเปิดหน้าต่างอ่ะ แล้วมันไม่มี CarPlay ด้วยไอ้เหี้ยแม็กลาเรนอะ <laughs> จริงแม็กลาเรนอะ ยังไงบ้างครับ
กำลังยื่นเรื่องให้อยู่ครับเดี๋ยวรอ
โอเคครับเดี๋ยวผมรอ KR ผมยังไม่ได้ขับยังไม่ได้มาจอดที่บ้านเลย KR ไม่ขาย KR ไม่ขายพี่อ๋อไม่ให้ขายแน่นอนอ่ะตอนนี้ยังไม่รู้เลยหน้า K ไอเซบิโลนี่มันไม่ใช่ KR ทำไปประมาณ500,000อะ เซบิโลอะ หมดไปประมาณ500,000ไม่มี CarPlay ครับไม่มี CarPlay เหมือนรถมันแบบ มันไม่ได้มีเทคโนโลยีเยอะอะไรให้มาขนาดนั้นอ่ะมันมีแอปแต่ของมันอ่ะ ขนาดหน้าจอมันไม่มีอะไรเลยอ่ะเซบิโก้เซบิโก้ มันเหมือนแบบว่าตรงพวงมาลัยอ่ะปกติมันต้องมีปุ่มใช่ไหมแต่ว่าแม็กลาเรนมันไม่มีปุ่มอะไรเลย ผมขับไปทีอ่ะเอาง่ายว่าขับ50โลอ่ะเติมน้ำมัน 2,000 หมดอ่ะ แม็กลาเรนนะเติมเบนซินด้วยนะเว้ยต้องเติมเบนซินด้วยนะพี่ตูนบอกให้ผมเติมเบนซิน มันก็เติม85ได้แหละแต่ว่าผมเขาบอกว่าน้ำมันมันไม่บูด อัดแล้วผมเคยอัดแม็กลาเรนแล้วครับ ไปนครสวรรค์ GTR 4ถังฮะ4ถัง ถ้า GTR ไปนครสวรรค์4ถังครับ ครึ่งถังอะพอรถถึงครึ่งถังอะต้องหาเติมก่อนเพราะว่า E85 มันน้อย E85 มันน้อยมันน้อยแบบมันน้อยเลยอะเอาง่ายถ้ามึงขับไปครึ่งถังเงี้ยเอาง่ายผมครึ่งถังผมต้องหาน้ำมันแล้วนะ แวะทุกปั๊มบางทีแม่งก็ไม่มี85ยี่มันโคตรลำบากเลย35ไม่ค่อยแดกว่ะ35แม่งยัง35เป็นรถที่ ดีอ่ะ ผมว่าจะไปจูน E20 อยู่ครับ เอาผ่านสบายสุดละ
ฮัลโหลครับ
ครับผม
มันอาจจะต้องใช้ระยะเวลาในการเคาะเงื่อนไขอะครับเพราะว่าหนึ่งที่ต้องการนะคือ
อืม
ต้องใช้โหวตกี่โหวตสองระยะเวลาเท่าไหร่สามช่วงต้องเปิดช่วงเปิดโหวตช่วงไหนช่วง peak time กี่โมงถึงกี่โมงอะไรเงี้ย
อ่าอ่าอ่า
อาจจะเป็นพรุ่งเนี้ย น่าจะเร็วสุดครับ
โอ้โหถ้าวันนี้ได้ไหมครับ
วันนี้มันก็จะเหลือแค่
ถ้าไม่ผ่านก็คือไม่ผ่านครับไม่ผ่านก็คือไม่ผ่านครับผมไม่ได้อะไร
มันอาจจะเหลือแค่ชั่วโมงเดียวหรือเปล่า เพราะว่าอีกนิดนึงมันก็ใกล้เหลือ
นั่นแหละ ไม่ผ่านก็คือไม่ผ่านครับผมไม่ได้ซีเรียสเพราะว่าผมเคยพูดไปแล้วว่า ถ้าคนในเมืองให้ผมเติมได้ผมก็เติมแต่ว่าผมไม่เคยมาขอเปิดโหวตไงจนวันเนี้ยมันผมเลยมาขอถ้าไม่ได้ก็คือไม่ได้ครับถ้าได้ก็คือได้ผมไอ้นี่อยู่แล้ว ชิวๆอยู่แล้ว
งั้นถ้าเกิดว่าภายใน5 นาทีผมสามารถเคาะให้ได้ว่าอ่ะสมมติถ้าเกิดเป็นชั่วโมงหนึ่งแล้วก็ กี่โหวตอ่ะเดี๋ยวจะคุยอีกทีหนึ่งถ้าเกิดว่า ชั่วโมงหนึ่ง
ปกติปกติโทษแบนอะกี่โหวตครับ
โทษแบนตอนนี้นะครับ เปลี่ยนไปแล้วก็คือจะลดหย่อนโทษลงจาก800หรือ600แล้วก็เพิ่มเวลาจาก 2 ชั่วโมงเป็น3ชั่วโมง
อืม เอาผม ถ้าเคาะโหวตไม่ได้ผมขอโทษสูงสุดเลยก็ได้ครับโทษสูงสุดที่ใช้ในการโหวตอะ
ตอนนี้คือจะเป็น หก เอาเป็นกฎใหม่ใช่ไหมครับ
อ่ะมันกฎเก่าหรือกฎใหม่อะตอนนี้มันกฎอะไรอะ
ตอนนี้จะเป็นกฎใหม่คือ603ชั่วโมงครับ
อ่ากฎเก่าก็ได้ครับกฎเก่าก็ได้ครับเพราะอันนี้มันเก่าแล้วก็กฎเก่าก็ได้ครับกฎเก่าเท่าไหร่แปดร้อย
กฎเก่าคือ 802ชั่วโมงนะครับ
<laughs>
อันนี้คือผมแบบคุยแล้วลดหย่อนเรื่องแท็กซี่มาแล้วกลายเป็น603ชั่วโมง
เอาก็ได้ครับ800ผมวัดเลยครับ
802ชั่วโมงนะครับ
ใช่ครับ802ชั่วโมงครับ สัตว์เอ้ย
ได้ครับเริ่ม5 ทุ่มครับ
โหยสัตว์800เฮียไม่เยอะไปเหรอวะ เอามาวัดกันเว้ยเฮียว่าคนในเมืองจะรักกูขนาดไหนแค่นั้นแหละไอ้สัตว์ คนในเมืองจะรักกูขนาดไหน800โบท ผมเคยทำความดีในการช่วยเหลือคนมายุ ในการโหวตเนี่ยกลับกลายตัวเองเป็นโดนโหวตแทนเว้ย ไม่มีงดออกเสียงนะไอ้สัตว์ เหี้ย